เปิดโฉมหน้าหนุ่มรุ่นน้องดาราดังที่แจกของชำร่วยในงานพ่อแอฟทักษอร นับว่าผ่านพ้นไปแล้วสำหรับพิธีฌาปนกิจคุณพ่ออนุสรณ์ คุณพ่อนางเอกสาวแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ซึ่งบรรยากาศวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่วัดธาตุทอง บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า โดยพิธีฌาปนกิจวันสุดท้าย ภายในงานนั้นได้มีญาติผู้ใหญ่ และพี่น้องในวงการบันเทิงมาร่วมส่งคุณพ่ออนุสรณ์อย่างมากมาย อาทิ หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล คุณปู่ไพวงษ์ ทิมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล นิด อรพรรณ คุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย ภูผาเตชะณรงค์ หมวดอ๋อ มดดำคชาภา หมอช้างทศพร ที่ได้มาร่วมไว้อาลัยครั้งสุดท้าย วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดโฉมหน้าหนุ่มรุ่นน้องดาราดัง บุคคลสำคัญที่แจกของชำร่วยในงานฌาปนกิจของคุณพ่อแอฟทักษอร โดยหนุ่มคนนั้นก็คือตี๋ธนพลนั่นเอง ซึ่งทราบกันดีว่าตี๋ธนพลนั้นก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นน้องคนสนิทของแอฟทักษอรด้วยเช่นกัน ซึ่งเขานั้นก็ได้มาร่วมงานถึงสองวัน และแจกหนังสือของที่ระลึกให้แขกในวันฌาปนกิจวันสุดท้ายอีกด้วย